สาวกดิสนีย์ห้ามพลาดค่ะกับ Disney100 Village ที่มาจัดที่ Asiatique นะคะ ไปกับเพื่อนฟินมาก เริ่มที่โซนเสียตังค์กันก่อนเลยนะคะ ที่ Marvel ค่ะ จะได้เจอเหล่าตัวละครนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตจัดเป็นนิทรรศการตั้งแต่ที่เขาเขียนเป็นการ์ตูนจนเป็นภาพยนตร์หลากหลายเรื่องราวเลย มีทั้งโซน Iron Man ให้ถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็กัปตันอเมริกาก็มีเข้าธานอสมาเจอต่อเลย
ถ้ามีผัวยก เฮ้ย
แล้วเธอดูฉัน
เธอไม่ใช่เทพธิดานอนเธอคือจุดอ่อน
ไม่รอดจ้ะ ฉันไปโซนอื่นไปเล่นเกมที่อื่นก็ได้
ไม่สำเร็จ
เล่นเกมที่ไหนก็ไม่รอดค่ะ ไปเถอะ ไปถ่ายรูปกันต่อ ไปอีกโซนหนึ่งที่ Frozen ค่ะ เย็นสบายติดแอร์ ถ่ายรูปกับเหล่า creator ด้วย สนุกมากเธอ
เออ
ขำปอดโยก ห้องนี้ห้ามพลาดเลย มาเป็นเอลซ่ากันสักนิดหนึ่ง น้ำแข็งเกาะเท้าฉัน ประชันเสียงกับคนดังแล้วมาออกกำลังกายต่อกับโซนไร้น้ำหนักแล้วมาพักเหนื่อยนิดนึงนะคะ นี่คือ Frozen 2 สวยเนาะเธอเอลซ่า แล้วก็มาวาดรูปอันนี้วาดเสร็จแล้วมันจะขึ้นไปที่จอโชว์เป็นอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนโซนนี้ค่ะ โซนเจ้าหญิงมากันครบทุกองค์ เธอฉันชอบออโรร่ามาก แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ เพราะฉันพยายามแต่งตัว inspire จากซินเดอเรลล่าขอถอดเกิบเทียบกับรองเท้าแก้วนิดนึง <laughs> มาที่ Pixar Part ค่ะ เรามาตีกอล์ฟ 18 หลุมกันนะคะ กติกาคือต้องตีให้ลงหลุมใน 3 ครั้งเท่านั้น โพสต์ภาพก่อนที่จะลงตีค่ะ เริ่มกันไปทีละหลุมเลยนะคะ
หยอดแล้วนะคะ ถูกใช่ไหมคะ ฉันก็เสร็จเลยดิ
ชนะแล้วเหรอ ง่ายเวอร์
ด่าน18แล้วค่ะ อัพค่ะ ให้เข้าบ้านเลยเหรอคะ
โห เออ ข้าวเห็นไหม
ตีลงไม่ลงไม่รู้นะ กรี๊ดนำตลอดเลยค่ะ
เอ้า ยังไม่ได้ตี
นี่ไง3 ทีฉันลงหลุมเลย
และตรงนี้เป็นโซนฟรีแล้วค่ะ ไม่อยากให้พลาดเลยกับ Mickey Mouse Box ถ่ายรูปสวยมากๆ แล้วก็มาที่โซน Star Wars ค่ะ สนุกสนานเธอ
เราเด็กมอง
ฉันเชื่อว่าถ้าเธอไปกับเพื่อนนะ ร้อนแค่ไหนก็มีความสุข โซนนี้ติดแอร์ไม่ต้องกลัวร้อน อย่าลืมมาเล่นที่บูธ TikTok ด้วยนะคะ มีจุดที่เล่นเกมนะคะ โพสท่าเป็น Star Wars Doctor Strange Up Frozen เธอก็จะได้รูปสวยๆกลับบ้านไปเลยค่ะ และที่ประทับใจสุดๆ ได้กอดมินิเมาส์ด้วยค่ะ เชื่อว่า Disney Lover เนี่ยจะรู้สึกฟินสุดๆ กับงานนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ่ายรูปครบจุใจลืมความร้อนไปเลยค่ะ
ไม่เห็นต้องกังวล แชร์ เรื่องร้ายไม่เคยมี
ร้องได้เฉย
ท่องไว้ดีๆ หากคุณนามาชาชา